นะวันนี้ก็ได้ นำ ข้าวสารอาหารแห้งแพมเพิร์สต่างๆนะไป ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ที่ทุพพลภาพคุณโยม ในวันนี้ก็ได้มาที่หมู่บ้านภูเจียงนะคุณโยมนะ เขตแรกเลย นะคุณโยมก็อยู่คนเดียวคุณโยม
ได้ยินไหมแกได้ยินไหม
หูก็ไม่ได้ยิน
ได้ยินอยู่อ๋อ
ปากคุยก็ไม่รู้เรื่องคุณโยม นะพออายุเยอะนะอยู่คนเดียว นะก็ ลำบากคุณโยมนะก็จึงได้ นำข้าวสารอาหารแห้ง
ปลากระป๋อง
นะน้ำดื่ม นะพร้อมทั้ง ปัจจัยนะเล็กๆน้อยๆนะมอบให้แก่คุณตาคุณโยม นะซึ่งก็สนทนากันไม่รู้เรื่องคุณโยมเพราะว่าคุณตา ฟังไม่ได้ยิน แล้วก็พูดนะก็จับใจความไม่ได้คุณโยมนะพยายามสื่อสารกับเราแต่ว่าด้วยความที่ฟันก็ไม่มีแล้วก็หลายๆอย่างนะการขยับปากก็ลำบาก นะก็จึงมาช่วยคุณโยม นะก็เป็นกำลังใจคุณโยมนะเราไม่รู้หรอกว่า นะคนที่เขาลำบากเนี่ยไม่มีที่พึ่งเนี่ย บางทีก็หันหน้าไปทางไหนไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเราอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยคุณโยม นะก็เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจเด้อ
ให้แก่คุณตานะ
จ้าจ้าเจริญพรสาธ
สาธุสาธุด้วยกันแล้วกัน
ุเจริญพร
นะหลังจากนั้นก็เราก็มาอีกบ้านนึงนะบ้านหลังนี้ก็จะเป็น บ้านของคุณโยมที่ดูแล นะผู้หญิงนะซึ่งก็ สติปัญญาไม่ดีคุณโยมสติปัญญาไม่สมบูรณ์นี่คือคุณยายของเขา นะพอดีเด็กไม่อยู่ก็จึงเอามาช่วย นะก็อย่างน้อยนะมี เป็นกำลังใจคุณโยมนะเป็นกำลังใจให้สู้ชีวิตต่อไป
เล็กน้อยๆอะไรให้อ่ะรับเนาะ
เป็นกำลังใจให้ ดูแลกัน
สา
เราเกิดมาแล้วคุณโยม
กำลังใจ
ก็ต้องดูแลกันไป
นะเพราะว่าคนป่วยไม่อยู่เนาะ
สาธุอนุโมทนา
ฝากไปได้โยมนะเจริญพร
เป็นกำลังใจให้ทุกๆชีวิตนะ ไม่มีอะไรคุณโยมที่ จะดีเลิศนะเท่ากับ การที่เราได้ เห็นคนอื่นทุกข์แล้วเราได้ช่วยเหลือคุณโยม นะวันนี้ก็เคสที่3คุณโยม เคสนี้ก็จะเป็นการมาช่วยเหลือนะน้องนะซึ่ง สตินะไม่ดีคุณโยม
สาธุ กำลังใจเด้อ อันนี้ก็เดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวจะมาช่วยอีกเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์ขอบพระคุณ
คิดว่า หน้าที่รับผิดชอบเยอะเลยนะ
เยอะ กินวันหนึ่งตอนขายของอ่ะวันละ200คนเดียวเขา
คนเดียวเลยล่ะ
ค่ะ ไก่แล้วก็ข้าวเหนียวแล้วก็พวกขนม ค่ะ
มาช่วยมีอะไรก็มาช่วยได้ก็ช่วยเพราะโยมเนี่ยก็เคยทำบุญกับอาตมาภาพเคยใส่บาตรเคยอะไรต่างๆพาสามเณรพระดูร้อนเนี่ยมา บิณฑบาตโยมก็ใส่ตลอดแต่ด้วยความที่มีภาระ ต้องดูแลลูกด้วยอะไรด้วยนะ บอกว่ารถกระบะที่เคยใช้เนี่ยตอนนี้ก็โดนยึดคนเดียว โดนยึดไปแล้วไม่มีเครื่องมือทำมาหากิน ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะทีนี้การที่จะไปขายของขายอะไรก็ลำบากขึ้น เพราะว่าต้องแบ่งกันแบ่งหน้าที่กันมาดูแลนะมาดูแลลูกคนเดียวซึ่งตัวใหญ่มาก นะแต่ก็สติไม่ดีนะก็แต่กินเก่งด้วย นะต้องมีคนอยู่ดูแลไม่อย่างนั้นก็จะไปทั่วคนเดียวนะไปออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มาช่วยเหลือคนเดียว เราก็เข้าใจนะบางทีเนี่ยคน เวลามันทุกข์เนี่ยมันลำบาก มันหันหาไปทางไหนไม่ได้แล้วคนเราเกิดมาเนี่ยมันก็ต้องดูแลกันจนวันตายคุณโยม แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่ดูแลกับคนที่ป่วยอยู่เนี่ยใครจะตายก่อนกัน บางทีคนดูแลก็ตายก่อนคุณโยมเพราะมันเหนื่อยมันทุกข์หนักหนาสาหัส การที่จะไปทำงานทำการมันก็ลำบากคุณโยมเพราะต้องดูแลกันไป นะปล่อยคนป่วยทิ้งเอาไว้ก็จะลำบากนั่นเอง นะก็เป็นกำลังใจ นะให้แก่ ครอบครัวแต่ละครอบครัวนะโยมเนาะนะไปเห็นแล้วก็ เกิดความสลดสังเวชใจ นะกรรมอะไรเนาะนะทำให้เขาเป็นเช่นนี้ แต่ว่าทุกๆกรรม มันเกิดจากการกระทำแล้วเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปคุณโยม นะด้วยมันให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆคุณโยมนะ และเคสต่อไปคุณโยมเคสที่4อันนี้ก็คือ คุณโยมอาจจะอยู่ต่างศาสนาเราแต่ก็ ป่วยติดเตียงคุณโยม แล้วก็ลำบาก
วันแม่ก็เลย
แต่ว่าก็ ไม่รังเกียจคุณโยมคนศาสนาไหนก็ ช่วยหมดนะก็แค่เห็นเขาทุกข์ยากลำบาก
แต่พอได้
ถึง ขอบ
นะเนาะจากสาธุสาธุเชียร์ช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ก็พอลุกได้แต่ ต้องพยุงข้างหลังนะคะ
อืม
เพราะว่ามันจะเดินแบบนี้จะเดิน
เนาะ ไม่งั้นก็จะล้มเลย ถ้าเดินอย่างนั้น
ค่ะแต่จะไป
มนต์เป็นไหมถึงได้รู้ว่าอ๋อเป็น ต่างศาสนาเราไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นรักษาใจของเรา
จัง
นะภาวนาเอาทำเอา
มีโอกาสได้มาใหม่
นะเป็นกำลังใจให้นะโยมนะ
หายไวๆสวดมนต์นะเนอะ
ไม่มีใครที่จะ
ให้หายเร็ว
อยู่กับเราได้ตลอดไปโยมเห็นไหม
เอาสิลาอ๋อไม่เป็นไรนะเพราะว่า
ร่างกายสังขารตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวแข็งแรง
ตามภาวนา
ค่ะ
อย่าหมดถือดีอย่าไปถือตนคุณโยม
สมาธิ
วันหนึ่งที่เราเฒ่าชราแก่ชรา ป่วยติดเตียงเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเป็นยังไง ดังนั้นสั่งสมบุญนะโยมนะทำเอา มีอะไรก็ทำเอาทำเอาตอนที่เรามีลมหายใจนะดีที่สุดคุณโยม นะเพราะว่ามันจะติดตามตัวตามตนของเรา ที่เราสุขภาพแข็งแรงที่เรามีกินมีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเราเคยให้ทานเราเคยสร้างบุญมา แต่ถ้าเกิดว่าชาตินี้เราไม่ทำนะชาติหน้าคุณโยม โยมจะพบแต่ความทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจ ที่ทางก็ไม่มีลูกเต่าก็สำเรเทเมาครอบครัวก็แตกแยก นะการเงินการงานขัดสนไปหมดคุณโยมนะชักหน้าไม่ถึงหลัง มีแต่ความทุกข์นะเพราะเราประมาท นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปประมาทในชีวิตว่าเรายังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงอยู่ นะจึงมีคำว่าใหญ่ได้ก็เล็กได้คุณโยมนะรวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ตายได้คุณโยม นะเพราะฉะนั้นก็นะเป็นกำลังใจโยมอย่าประมาทในชีวิต นะสุขภาพสำคัญที่สุดคุณโยมเพราะคนเราเกิดมาเนี่ยแรกๆก็หาเงินคุณโยม พอได้เงินแล้วก็ตามหาอะไรคุณโยม แรกๆก็ตามหาเงิน พอได้เงินแล้วก็ตามหาเวลา พอมีเวลาก็ตามหาอะไรโยมนะตามหาความสุข นะพอมีความสุขแล้วตามหาอะไรโยมตามหาสุขภาพ เพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญคุณโยมโยมจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่สังขารของโยมติดเตียงอยู่เนี่ย ยากคุณโยมนะเพราะฉะนั้นต้องหมั่นภาวนาเอาไว้คุณโยมภาวนาไว้ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ นะทำเอาไปเถอะ นะบุญนี้จะหนุนชีวิตของเรานะ หลายครั้งชีวิตของเราก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังคุณโยม นะแข็งแรงอยู่ก็ไม่รู้วันไหนจะล้มป่วยนะโยมเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทในชีวิตก็แล้วกัน ศาสนาไหน
แล้วต้องใส่แพมเพิร์สไหมหรือว่าไม่ต้องใส่
นะจบมาจากไหนจะเป็นใครก็แล้วแต่
ใช้แพมเพิ
ทุกคน
แพมเพิร์สแกได้ใส่
ร์สเปล่าแพมเพิร์ส
เล็กกว่าโลงทั้งหมดแล้วคุณโยม
ไม่ได้ใส่เนาะ
แพมเพิร์สจะใส่เปล่าตอนเส
วันนี้เราอยู่ใต้ชายคา
จะใส่แพมเพิร์สเปล่า
อ่ะอันนั้นจะฝากไว้ให้แกเนาะฝากไว้ให้โยมมนตรี
วันข้างหน้า เราอาจอยู่ใต้ฝาโลง
จ้ะ อันนี้แพมเพิร์สฝากไว้ให้โยมมนตรีนะ
เป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ก็
และนี่คือเคสที่5 นะคุณโยมนะที่ได้ช่วยในวันนี้
ลงวางข้างหน้าเลยได้ไหม
อนุโมทนาบุญร่วมกัน
อ่ะ ใจเล็กๆน้อยๆเด้อ
ครับ
ไม่เปิดซื้ออะไรกินจ้ะสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุอ่ะ
นมัสการครับ
จ้าเจริญพร <laughs> อ่ะกลับมาช่วยเท่าที่ นั่นแหละเป็นกำลังใจเนาะ
ครับ
จ้า <laughs> จ้าสาธุสาธุ อ่ะกินข้าวต่อเนาะไม่กวนละ
ครับ
จ้า
เป็นไรครับ
ได้ได้จ้าเจริญพรสาธุเท้าแม่
และไม่ลืมที่เคสที่6 เคสสุดท้ายคุณโยม
กราบโอ้เนี่ย มีแต่จะเจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้
นะนี่คือแม่ของ
อ
คุณนิ่มของเรานุ่มนิ่มณเดชน์
นั่นเด้
หาให้กินทุกวันเนี่ย
หนองยาวคุณโยม
ใช่
เห็นไหมแม่ดีใจแค่ไหน
ทำ หลายคนน่ะเขาพอพึ่งได้แต่เขาก็พึ่งไม่ได้เหมือนนิ่มนะถึงนิ่มจะอย่างเงี้ยนิ่มก็ยังได้ช่วยดูเนาะนั่นดิมีเงินมีทองได้ให้ไหม
เนี่ยแหละ นี่แหละ ให้
โอ้นี่
ที่จริงเขาเนี่ยได้มาเท่าไหร่ก็มาซื้อน้องกินเขากิน
เหรอ
เขาก็ช่วยวัดด้วยแม่
ช่วยมันต้องเล็กกับปันนี้แหละ
อืม
หามา
ดีแล้วช่วยแม่เนาะก็ไม่ต้องอยากได้เมียนะครับ
ไม่เอาว่ะเด็ก
ไม่เอาไม่เอาเมียไม่ต้องเอา นั่นแหละอยู่กับแม่ดูแลแม่ ทำไมมันบวมขนาดนี้มัน
มันเนี่ย
นิ่ม
บวม
บวมยังไง
มีเงินเท่าไหร่ก็มาให้แม่คุณโยม
ก็เดินอย่างเงี้ยทำนู่นทำนี่ไม่มีใครทำ
มีอะไรก็ห่วงแม่
มันมาดีมันมามืด
นะนิ่มเป็นคนที่ดูแลแม่
เหรอ มัวแต่ไปติดสาวหรือเปล่า
ตอนนี้นะเก่งมากๆเลยนุ่มนิ่มของเรา
อ๋อไปให้ข้าวหมาโอ้ยพระอาจารย์ลืมโอ้ยจำไม่ได้
พระอาจารย์ก็ไม่ลืมก็มาให้กำลังใจ
ไปไหนไม่ไหวเขายังไม่เขาเคยกระเด็นไปวัดไปนั่งวัด
เหรอ อ๋อ
นี่คุณตุ๊กนี่ผีเข้าไม่ได้นะเนี่ย
ใครมีของจะได้เข้าเชียว
เอาไว้ใช้เด้อ ซื้อกินเด้อ จ้ะ สาธุจ้ะ จ้ะซื้อข้าวสารกินเนาะ
ไปเอามาเลยเพื่อน
จากคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ มีโอกาสนะก็จะไปนะช่วยเหลือนะญาติโยมอย่างนี้เรื่อยๆนะอาตมาภาพไม่ได้มีเงินมากมาย แต่อาตมาภาพรู้ว่า ความไม่มีเนี่ยมันลำบากแค่ไหนคุณโยมก็เป็นกำลังใจให้ญาติโยม นะพระไม่ทิ้งโยมนะ เจริญพร